เพราะงั้นพอมองเห็นปั๊บมันต้องติดกันทันทีเลยนี่สายอำนาจวาสนาบุญญาภิสมภารที่เคยสร้างกันมาสร้างเห็นกันมันติด ติดได้เร็วนี่พูดถึงสายบุญสายกรรมสายบุพเพนิวาสเกี่ยวกับผัวกับเมียก็แบบเดียวกันผู้หญิงผู้ชาย ที่เคยเป็นผัวเป็นเมียกันมาแต่ก่อน อย่างสนิทติดจมมานานพอมองเห็นกันปั๊บแล้วมันจะถึงกันทันทีนี่ก็ยกตัวอย่างให้ฟังเช่นอย่างเศรษฐีคนหนึ่งจะมีเงินเท่าไหร่วะ40 โกฏแต่ขณะที่จะตายรู้สึกจะมีละหองแหงกับภรรยา นั่นแหละผลนั้นนั่นฝ่ายเศรษฐีเป็นผู้ผิดตายลงไปนี่เลยไปเกิด เป็นนายพรานป่าอยู่ในป่า ส่วนภรรยาตายแล้ว ก็มาเกิดเป็นลูกเศรษฐีภรรยานี่เป็นลูกเศรษฐีมีลูกสาวคนเดียว นายพรานไปอยู่ในป่าล่าสัตว์อะไรได้มาแล้วมาขายตลาด นี่ผู้หญิงคนนี้อยู่บน ตึกสูงสูง หลายๆชั้นนะ แล้วมองเห็นนั่นถูกชะตากันแล้วนั่นเห็นไหมล่ะหัวเนี่ยตายแล้วไปเกิดเป็นในป่าเนี่ยมันยังรู้ แถวนี้พอใจ คอยสอดคอยส่องดูเวลา นายพรานนั้นเข้ามานี่เข้ามาเวลาไหนออกเวลาไหนแกจะคอยกำหนดจดจำเวลาไว้เรียบร้อยนี่แกจะพยายามติดตามเห็นไหมล่ะ ทางบ้านไม่รู้นะเพราะมีพวก อะไรบริษัทบริวารห้อมล้อมรักษาแกตลอดเวลา แกจะเคลื่อนย้ายไปไหนนี่ต้องแห่กันไปเลย มันแกจะหาช่องทางไงจะติดตามนายพรานคนนี้ไปให้ได้นั่นเห็นไหมล่ะนายพรานก็ไปตามภาษาเอาของไปใส่ตลาดใส่ล้อใส่เกียนไปขายพอถึงเวลาเขาก็กลับไปคอยสังเกตเวลาที่นายพรานมาและนายพรานกลับออกไปแน่ชัดแล้วที่นี่ พอถึงวันจะเอาละที่นี่นะ โอปราบหาอุบาย ออกทางหลังบ้านไม่ให้บริษัทบริวารเห็นเลยนะพอขึ้นไปดูข้างบนเห็นนายพรานคนนี้ออกมาแล้ว ขี่ล้อขี่เกวียนออกมาจะมองอยู่ข้างบนจะเห็นได้จังหวะพอดีแกก็เล็ดลอดขโมยออก จากบริษัทบริวารจะออกข้างหลังบ้านปั๊บไปคอย นายพรานอยู่ข้างหน้า ไปก็ขอไปด้วยเหรอไปไหนวะขอไปด้วยเลยวะก็เลยไป นั่นฉะนั้นให้ไปทันทีเลย จนไปมีลูกด้วยกันต้องหรือมัน7 คนหรือเท่าไหร่ นี่แหละ แล้วผู้หญิงคนนี้แกเป็นสำเร็จพระโสดานะ ไม่ใช่ธรรมดา แกสำเร็จเป็นพระโสดาแล้วพระโสดาละกามกิเลสไม่ได้นี่ แต่เป็นผู้แน่วแน่ในธรรมในบุญในกรรมทั้งหลาย ลงเป็นพระโสดาแล้วแน่ที่สุดในศาสนาในบุญในกรรม